ผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพา <coughs> ท่านผู้ชมมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนั้นที่ผมเดินทางแล้วก็เลือกจุดสร้างบ้านนะครับผม ก็นั่นแหละ ผมได้เลือกจุดสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ผมก็ได้เลือกจุดสร้างบ้านก็คือตรงนี้ ผมจะเคลียร์ก่อน อันนี้ เคลียร์หน้าบ้านของผมใน EP นี้กัน แล้วก็จะหาอาหารด้วย เพราะอาหารไม่มีนอกจากเบอร์รี่แล้ว เฮ้ย เรือผมอยู่ตรงนั้นน่ะ ช่างแล้วกัน จะมาถมพื้นที่หน้าบ้านนะครับผม ก็ปลูกไอ้พวกนี้ด้วย ทุบทิ้งก่อน โอเค อันดับแรกก็ไปตัดไม้กันก่อน แถวนี้มีหินอยู่ไม่เป็นไร หินเริ่มขาดแคลนแล้ว ก็จะเอาไป craft pickaxe หินได้เหมือนกัน เอามาปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกไว้แถวๆบ้าน แล้วไป craft พลั่ว มาขุดดินเอามาถม โอ้ย เอาพลั่วมา ขุดดินถมพลั่วหินละกัน stick แมะ ได้ละ แมะ โอเค ไปขุดดินมาถมหน้าบ้านของเรากันครับผม รอฉันรอเธออยู่ เธออยู่ที่ไหน รอฉันรอเธออยู่ รอเธออยู่ รอเธออยู่ ผมก็จะขุดนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ถมที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู เอ้ย แต่ตอนนี้โดนซอมบี้ นอนก่อนดีกว่า คอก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  เมื่อกี้ขวานพัง คราฟขวานใหม่ดีกว่า ไม่สิ ไม่ต้องคราฟขวาน คราฟดาบเลย ดาบหิน ขาดหิน หินนี่ เราไม่หินอย่างนี้ค่ะไม่ได้ เรามีหินอยู่แค่อันเดียวอ่ะ ไม่เป็นไร ไปขุดหินกันครับผม หิวข้าวมาก นี่ก็จะเป็นสวนของบลูเบอร์รี่อ่ะ เดินเข้าไปคือเจ็บ โอ๊ยโอ๊ย เดินเข้าไปอีกนะ ต้นไม้นี้เกะกะมาก ขอตัดหน่อย ตรงนี้ก็ต้องระวังระวังหน่อยนะ เดี๋ยวโดนต้นบลูเบอร์รี่ของเรา โอเคครับผม ตัดสละ ไปขุดหินกัน หินมันจะอยู่แถวๆไหนแล้วเนี่ย ตอนนั้นผมมาขุดดินตรงนี้น่าจะมีหินนะ โอ้นี่ไงหิน โอเค ขุดไป ขุดหิน ขุดหิน ประมาณนี้น่าจะพอละ อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นหมูอยู่นะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวค่อยมาล่อทีหลัง ขอให้มีแครอทก่อน ผมก็ปลูกบลูเบอร์รี่ไว้หน้าบ้านด้วย เบ้อ เก็บของก่อนครับผม ครับไป ดาบ สติ๊กมา ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค แค่นี้ก็ปลอดภัยขึ้นเยอะ ยังแค่ 5 นาทีเลยอัด โอ๊ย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  ลืมไปเลยหิวข้าว บลูเบอร์รี่อะโตหรือยังอะ ยังไม่โตเลยครับ เอ้ย มีหมา หมามันไม่ดรอปอะไรอะ แล้วไม่มีกระดูกให้มันด้วย มีอะไรให้กินไหมเฮ้ยเห็ด เฮ้ยถ้าซุปมันจะทำยังไงเนี่ย โอ๊ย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 จะตายเนี่ย อุ้ย จับปลาดีกว่า ปลาเยอะซะเหลือเกินขอข้าหน่อย ดี หายใจไม่ออก เกือบตายแล้ว หาอะไรกินดีกว่า ทำอะไรกินนะไหมคะไม่ใช่กินในชีวิตใจนะ ซุปเห็ดทำยังไงอาจารย์มาอย่างนี้แล้วก็เห็ดซุปเห็ด ต้องใช้เห็ดเหรอ เอาเตาเผามาก่อนมา จัดมาเตาเผา มีทานไหมเนี่ย ย่างปลาเสียบ เอาไม้มาเผาก่อน ใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงอะใช้ไม้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวก่อน ได้ถ่านไม้ละ เรามีขนแกะอยู่ไหมเนี่ยขนแกะผมทิ้งไปเลย อุ้ย เผามาเถอะนะเผาถ่าน โอเคถ่านสองก้อน ถ่านไม้ ถ่านไม้เอามาเผาปลาโอเค ดี เผานั่นแหละฉันไปจับปลามาเพิ่ม บุ๋ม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  บุ๋มบุ๋ม ปลามานี่ปลา มานี่ ขอทุบขอตีหน่อย อุ้ยหายใจไม่ออก ตอนนี้ไม่มีอะไรให้กินเลย ปลามาปลาเอ้ยจะตีปลา อดไม่ไหวอะ บุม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  กลับขึ้นไปดูปลาเผาดีกว่า เฮ้ย มีวัว วัวจ้า มีวัวอยู่แถวนี้ ดีเลยเนี่ย โอ้ย นี่มีวัวมีหมูตรงนี้ มาเลย ไม่อยากกิน <laughs> อร่อย เมื่อยหมาป่า ดันหมาป่าลงไปไป ตกน้ำไหม โอ้ย เออ ข้าวรถ โอ้ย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  โอเค หาอะไรกินก่อน หิวข้าว ปลาแซลมอนนะ ปลาแซลมอน อันนี้ไปเผา กินปลาแซลมอนก่อน มาเลย พอแค่นี้นะ สำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม